ไม่ใช่ restaurant
เยียวโอนเงินให้น้องแหน่
ดีไซน์ปะ
ปิดเพลงเหอะ จะไปซื้อของกัน
มันจะตัดหรือเปล่า เวลาเราถ่ายวีดีโอเสร็จปุ๊บมันจะตัด
กระมังที่ อยู่ตรง
เออ
อันนั้นใช่ไหมที่แผ่มา
โอ้ถังขยะเนาะ หรือไม่ก็
ถังขยะอันจิ๋ว
สองอัน
เนี่ยใส่เอาไว้ใส่ของ
ถุงดำที่เรา
จะเอาไหมเนี่ยสรุปอันนี้
ถุงดำที่
แต่มันเราอยากให้มันมีบล็อกสักแบบ
ครึ่งหนึ่งว่า
มีผ้าไปไหม ก็ไปมีเสื้อในกางเกงใน
อืมใช่ใช่ เนี่ยแบบนี้อะดี
ที่เป็นพวงอะลูก
นี่เองเอาแบบนี้นะจะได้ใส่อาหาร
เออเออเอออย่างนั้นน่ะดี
อย่างนี้ดีไหมเอาไว้หนีบ
ดี
เอากี่อัน
เอาไว้หนีบเพิ่ม
สองอัน
เราหนึ่งเองหนึ่งเนาะ
ใช่
ไม่ที่มันพี่มันเป็นพวงพวงห้อยๆเหรอ เออน่ารัก
อืม
ไม่แพงอันใหญ่แล้วน่ะเข้ากันเข้ากันโอเค เดี๋ยวแม่กำลังดู
ชุดสามแม่ครัวนะคะวันนี้ ชอบลูกสาวแม่ค่ะ
99 บาท
ก็เธอมีแล้วสองตัวไม่ใช่เหรอ
สีหน้าคนใจเงิน
ซื้ออีกเอาไปดึงตัวนั้นทำไม99 บาท
ขอตัวหนึ่ง
ทำอะไร คือเปลี่ยนคนทำบ่อยเกิน
เอาพิซซ่ามาขายบ่ายเลยเหรอ
บ่าย เดี๋ยวนี้นะ แต่ก่อนขายนะป้าพิซซ่าขาย10 โมง
อืม
มา10 โมงมาเช้าก็หนู1 ชั่วโมง
มีเที่ยง
เดี๋ยวนี้บ่าย 2เที่ยง เขาน่าจะอยู่มานานนะป้าพิซซ่าเนี่ย
โอเคค่ะเราก็ถึงบ้านแล้วนะคะนี่ พอมาพับเสื้อต่อนี่ เสื้อที่จะเอาไปนะคะ จะมีแบบเยอะมากกางเกงนี่ดูดิพี่ใส่กางเกงตัวเท่านี้เองอะ เพราะว่าสั่งมาผิดไซส์แต่ก็ต้องใส่นะคะก็ยังใส่ได้อยู่แล้วก็พวกเสื้อยืดต่างๆเนาะ เอาไปค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าไปอยู่เป็นปีเลยนะคะ เสื้อกันหนาวนะคะตัวนี้ยังไม่ได้ซักเลยเดี๋ยวว่าจะไปซักที่นู่นแล้วกัน
โอ้เฮ้อเว้ย มีกางเกงอีกตัวเดียวที่จะต้องเอาไปอะมาพับอะไรตรงนี้ นี่กางเกงบอลใช่ไหม ตัวนี้ที่ต้องเอาไปต้องเอาไปซักไหมเนี่ยอะไรพวกเนี้ย
ไม่ Let's go ชุดที่เอาไปบ้านปู่ไม่ต้องเก็บ นี่เราจะเอาตัวนี้ไปด้วยดีไหม
ลุงหลังใช่ไหม
เอาไปใส่แบบสบายๆชิวๆ นะคะ ของต่างๆ คุณมามี่จัดการหมด แล้ว ดานี่เปลี่ยนชุดอีกแล้วนะคะนี่ก็เสร็จแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์นะคะ เหลือพวกสกินแคร์หรือว่าอะไรต่างๆที่ต้องใช้ก่อนเนาะเราค่อยเอาไป ไม่รู้ ของต่างๆก็อาจจะถ่ายให้ดูไม่ได้ครบนะคะแต่ว่าก็ค่อนข้าง ทั่วไปนะคะว่าแบบใช้อันนี้ก็เอาไปนู่นนี่นั่นนะคะ